เจ้าปู่คู่บ้านศักดิ์สิทธิ์ ทั่วสารทิศลือเลื่อง ฟูเฟื่องความอุดม แหล่งผสมอารยธรรม ปลาแดกล้ำเลอค่า สมฉายากุดวังซอ พี่น้องเอ๋ย ธงชัย ชาแนล ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับผม มื้อนี้ธงธงนมสดนะครับ หรือธงชัย ชาแนล สิมาปล่อยหอยนะครับ หอยเชอรี่พ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ มื้อนี้ผมจะปล่อยเป็นหอยเชอรี่สีทองนะครับ หอยเชอรี่สีทองนะครับ ก่อนอื่นผมก็สิแนะนำก่อนว่าตัวผู้ตัวแม่มันเป็นยังไงเนาะครับเนาะ ก็คือหอยเชอรี่ตัวแม่นะครับ ตัวแม่คันเฮาลูบเบิ่งฝามันเนี่ยครับ ลูบเบิ่งฝาครับ ลูบเบิ่งฝามันสิเนียนนะครับเนาะ ก็คือตัวแม่นะครับเนาะ มันสิเนียน มันสิบ่มีร่องรอย มันบ่มีโนน เขาเอิ้นมันบ่มีโนนนะครับ นี่ครับ เป็นแม่พันธุ์นะครับ สีเหลือง สีทองนะครับ เชอรี่สีทอง แต่คันหน่วยผู้นะครับ หน่วยผู้ หน่วยผู้ เดี๋ยวผมหาเบิ่งก่อนครับ อันนี้ก็หน่วยแม่นะครับเด้อ ครับ อันนี้คือตัวเมียนะครับ ตัวเมียสีเหลียบครับ อันนี้คือสีทอง เดี๋ยวผมหาหน่วยเถิกก่อน หาตัวผู้มันก่อน ครับผม นี่คือตัวผู้นะครับเนาะ หอยผู้ หอยเถิก นี่ครับ ดูเบิ่งมันสิมีนูนนะครับเนาะ มีนูน มีขอบนะครับ จะมีนี่ครับ ลักษณะของมี เขาจะมีอวัยวะเพศนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ อวัยวะเพศ นี่ครับ คือหอยตัวผู้เนาะ เข้ามารู้จักกันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปปล่อยครับ ครับผม ต่อไปก็คือบ่อนี่ผมสิปล่อยเป็นหอยเชอรี่สีทองนะครับ แล้วก็ประมาณจัก 2 อาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งผมสิมาติดตามว่ามีการไข่บ่นะครับ สิมาย่างเบิ่งรอบบ่อว่าสิไข่บ่นะครับ เพราะว่าผมสิเลี้ยงบ่อนี่เป็นหอยเชอรี่สีทอง แต่อีกบ่อหนึ่งผมสิเป็นหอยเชอรี่อีกสีดำนะครับ เราสิแยกกันชัดเจน เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปปล่อยครับ ผมก็สิโยนตุบตับตุบตับลงนะครับ